ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกลับมาอยู่กับดาวนะคะที่ DUJDOW Channel อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะสถานที่ของเราเนี่ยแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรานะคะได้มาเยี่ยมสตูของ เออคนนี้นี่เองปิ๊งเย้ นี่นะคะคือเจ้าของสตูเองนะคะ วันนี้เนี่ยดาวมาเยี่ยมบ้านเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น
อ่าฮะ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอน เราจะมีอะไรมาเล่นกันสนุกสนุกนะคะ
เป็นการละเล่นที่แบบว่าเหมาะกับช่วงปีใหม่ christmas มากเลย คือมันต้องแบบสานสัมพันธ์กัน
ใช่ เป็นการเล่นที่เหมาะไปถึงเทศกาลหน้าด้วยเล่นเผื่อไปเทศกาลหน้าเลย
เทศกาลต่างๆใช่เพราะว่าปีใหม่นี้ปีใหม่ฝรั่งอินเตอร์ใช่ไหมเราก็ต้องเข้าสู่ช่วงปีใหม่ไทย
อ่ะ
เอาของเล่นของปีใหม่ไทยเข้ามาใส่
<laughs> เออ เออถูกต้อง
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันเอ่ย
นะคะ วันนี้นะคะเราจะมีนี่เลยนะคะ เราจะมาเล่น Water War กันค่ะ <laughs> สงครามน้ำค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า
นั่นเอง
อ้าว อยู่ดีๆ มาเล่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออนี่สงกรานต์แล้วเหรอหรืออะไร
เออเปล่าหรอกจริงๆแล้วว่ามันมีอยู่คลิปก่อนหน้านั้น นี่นะคะ คลิปนี้นะคะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่อยู่ในช่องเจนนะคะ ก็เป็นวิดีโอสงครามไข่นั่นเองแล้วไข่นี่มันเลอะหน้าเลอะตัวเปียกแบบอี้สกปรกหมดเลยเราก็เลยต้องเอาน้ำมาสาด
ใช่ ใช่เราก็เลย เออ
ทำความสะอาดนะคะ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละก็เลยจะมาเล่นสงครามน้ำกัน
ใช่ ใช่ ซึ่งกติกาของสงครามน้ำของเราเนี่ยนะคะ ก็คือมีอยู่ว่าแค่เป่ายิงฉุบค่ะ ใครแพ้ก็โดนสาดแค่นั้นค่ะ
อ่า
แค่นั้นเลยจริงๆง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย
ความสนุกรออยู่ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า เย้
<laughs> ไปกันเลย
นี่นะคะ หลังจากที่เห็นเราเลอะเทอะขนาดนี้แล้วนะคะ
ใช่ถึงเวลาการล้างตัวกันแล้ว
ก็เริ่ม
จากกะละมังอะ
เริ่มจาก อันนี้นะคะ เราก็เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว
ธีมสงกรานต์มาก นี่เราเล่นสงกรานต์เร็วกันเกินไปไหม
นี่นะคะ นิดนึงนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ เทศกาลแบบปีใหม่ไง ปีใหม่ไทยอย่างที่บอก
อ่าปีใหม่ปีใหม่ไทยอ่ะมา
ก็อ่ะ
เป่ายิงฉุบใช่ไหม
ปังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่ะโดนเออโดน
ปากกระเป๋ายิงฉุบ โดนเหรอเออ
คนแพ้โดนนะคะ
เอ อจะใส่ยังไงอะใส่แบบแรงๆเลยเหรอดาวหนาวอ่ะ
หลับตา หลับตาดีกว่า
โอเคโอเคดาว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 อ้า
หนึ่งสองสาม
ดาวหูหนวกเลยอ่ะ
พูดเลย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 ฮะ
ดาวหูอื้อเลย
เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย
นี่น้ำเข้าหูแบบจริงจัง
ปังยิงยาวบ้ายิงฉุบอ้าไม่โดน
จ้ะ ปากกระเป๋ายิงฉุบ เอาตรงหน้าเอามาตรงหน้าเอาตรงหน้าเออไอ้ดาว ดาวไม่ได้พูดเลยอ่ะ
ทุกคนนะตอนนี้ลองคิดดูนะว่าทั้งไข่ที่แบบดิบๆ แล้วก็
กางเกงเปียกหมดเลย
น้ำรวมกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบรสชาติเป็นยังไง เออ
กางเกงไอเปียกแล้วอ่ะ
ตอนนี้สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนนี้หน่อยค่ะ <laughs> ต่อไปมา
โอ๊ย มาปากกระเป๋ายิงชุบ
มา ยิงฉุบ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้ดาว ไอ้ดาว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วนะ อันหน้าจะเปลี่ยนแล้วนะ จะไม่ใช่น้ำในถังนี้แล้วนะ
โอเคโอเค โอเคโอ๊ย
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
เฮ้ยอยากโดนมากเลยแบ่งไม่โดนเลยอ่ะ
ไปสิมาเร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 าปากกระ
ไปยิงฉุบ
ยิงชุบยิงชุบ
ฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบ
ยิงชุบยิงชุบ
ยิงฉุบ
ยิงชุบเย้ เย้ มาไหนๆดาวโดนแล้วเราต้องเปลี่ยนน้ำนิดนึงฮ่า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 อันนี้แบบว่าน้ำพิเศษนะคะพร้อมอย่างดาว
พร้อมมากเลยค่ะ อุดหูก่อน
ไม่บอกว่าน้ำอะไรไม่บอกคนดูด้วยให้ให้ดาวลุ้นให้ดาวบอก
โอ้ย โอ้ย
หนาวใช่ไหมน้ำเย็น
ดีนะคะ เล่นน้ำเย็นในหน้าหนาว
โอ้ยหนาว
รู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจ
เย้ ชนะสักทีมาเป่ายิงชุบ อะไรวะแห้งแล้วเหรอ
มา ตาเราบ้าง ตาเราบ้าง
เชิญ
ที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
เจนไหมครับ พร้อมไหมคะ
อ้าวไม่
ขอเสียงความพร้อมหน่อยค่ะ
นี่พร้อมหรือไม่พร้อมวะ
หนึ่งสองสามไป
ดาวแค้นอะไรเราวะ
แค้นจากเมื่อกี้แหละ โอเค ต่อไปเราจะแบบไม่ธรรมดาแล้ว
มาไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมโอเคเราจะสามารถไปหยิบของในบ้านได้
เออ ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเดินออกไปนอกในบ้านแล้วหยิบอะไรมาก็ได้
ใช่ แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยไม่ต้องเป็นน้ำก็ได้
อื
โอเคมา
ม ไปยิงยาวว่ากระบะยิงฉุบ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 เย้
ยิงชุบ ยิงชุบ
โอ๊ยร้อนร้อนโอ๊ยเดี๋ยวโดนก้าวโดนน้ำมัน
ตอแหลมากเลยอะ
สดชื่นจังเลย มันไม่หยด นี่คือ
ฝนตกงานหน้าฝน
ฝนตกเยอะไปบางที
ปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงฉุบยิงฉุบ
โอ้ยแพ้
หยิบอะไรก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยเรากลัวแล้วอะเรากลัวแล้วอะ ดูใช่ไหม
พร้อมนะคะ พร้อมยังคะ
อ่า
ว้า
อ่าหิมะตกเมื่อกี้ฝนตก
เมื่อกี้เมื่อกี้ฝน
หิมะตก
ตอนนี้มีหิมะอย่าเพิ่งเอาคืนดิ อ่า ต่อไปนี่คือจะไม่รู้แล้วนะว่า เป็นอะไร ฟังยิงยาวว่ากระเป๋ายิงชุบ
โอ๊ย
โอเคหลับตา
มึงจะเอาต้นไม้มาใส่กูเอาไปมึงจะดินมาลอยใส่กูอย่างเงี้ยเหรอ
ห้ามโกรธนะห้ามโกรธนะ
อะไรอ่ะ
บอกแล้วว่าห้ามโกรธนะ
ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ มึงจะเอาดินมาใส่กูเหรอ
หลับตา
มึงไม่เอาดาว ไอ้ไอ้ไม่คุยกันแล้วไม่เล่นแล้วมึง ไม่เล่นแล้วอ่ะ มึงม้วนทิ้งเลยอีดาวม้วนทิ้งมึงม้วนทิ้งมึงอ่ะอมแล้วค่อยถุยเว้ยอย่ามา แล้วมึงจะม้วนใส่กู
โอเค
พอ อีดาอีสกปรก อีดาวอีดาว
ล้างตัวค่ะ
อี ดา
ล้างตัวค่ะ
ว
จบจบแล้ว จบ จบแล้ว จบแล้ว เนี่ยค่ะคนคนรักค่ะคนสวยก็ต้องถูกรังแกอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
โอเคจบแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขนะคะ
ค่ะ จบแล้ว เราก็มีความสุขที่ได้เล่นกับแกมีความสุขมากมีความสุขมาก
หน้าแบบ ขมขื่นจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะแบบแค่ดูก็ไม่ happy แต่ว่าเรามีของที่จะให้ด้วย
เย้
นะคะก็อย่าลืม
ของขวัญปีใหม่
ใช่เราจะมีของขวัญปีใหม่ให้นะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะได้ที่ facebook dot com slash dujdowfanpage นะคะอย่าลืมติดตามเจนนะ
ใช่ที่เราอีก game หนึ่งสงครามไข่ที่เราเล่นกัน
ใช่
สงครามไข่นี่แบบ ไม่รู้จะพูดไม่มีอะไรจะบรรยายแล้วถ้าอยากเพื่อนๆอยากดูนะคะก็ไปดูที่ช่องได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้
อันนี้ อันนี้ว่าเละแล้วอันนั้นก็เละไม่แพ้กัน
อันนั้นนี้แบบ เละไม่แพ้กันใช่
โอเคลืมติดตามนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีปีใหม่บ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่ บ๊ายบา
ย
ย